ฟังนะคนวันพุธ คนวันพุธอะค่ะมันจะมีพุธกลางวันพุธกลางคืนอย่าไปสนใจมันนะคะว่ามันจะกลางวันจะกลางคืนให้คุณรู้ไว้ว่าคนเกิดวันพุธ ถ้าคุณทำอย่างที่ครูบอกคุณจะได้สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณตลอดไป ตลอดไป สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณโดยไม่คาดฝันตลอดไปหมายความว่า เหตุแห่งความรวยเหตุแห่งการได้ทรัพย์เหตุแห่งการได้มาแบบไม่คาดฝันคุณจะไม่มีการเสียไปแต่คุณจะมีแต่คำว่าได้มานะคะคนเกิดวันพุธ ฟังนะคะอย่างเช่นอยู่ๆ ทรัพย์ก็งอกอยู่ๆธนาคารโทรมาว่าคุณมีเงินอยู่ในธนาคาร1 ล้านบาทแบบว่าไม่ขยับเลยมาหลายปีแล้วนะคะจะมาเอาไหมคะเงินเนี้ยจะมาเอาไหมคะมายืนยันหน่อยค่ะว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ ประมาณนี้ค่ะ หรือว่า อยู่ๆมีคนมาชวนคุณนะคะ เฮ้ย มาดูอันนี้สิ อันเนี้ยปุ๊บอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอะไรที่แบบมันต้องฟุกๆด้วยนะคะมันต้องฟุกๆมันต้องแบบไม่คาดฝันนะคะหรืออยู่ๆอะค่ะ มองอยู่นะว่าจะขายนพเก้าดีไหมแค่มอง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 แล้วอยู่ไปอยู่มาค่ะ ไปขายเพิ่งเข้าไปได้วันสองวันอยู่ๆมีคนมาขอเปิด CEO กับคุณมีคนมาขอเปิด dealer 1,000 กล่องกับคุณคุณจะได้อะไรมาแบบนี้โดยไม่คาดฝัน เสร็จแล้ว คุณจะมีงานเข้ามาเยอะมาก คนที่เกิดวันพุธงานจะไหลเข้าคุณเยอะมาก คุณทำงานสมมตินะคะคุณทำงานรับจ้างอะไรก็แล้วแต่ให้คุณสังเกต คุณจะไม่ใช่แบบอุ๊ยเจ้านายจะเอาแต่งานมากองให้หนูไม่ใช่ค่ะ คุณจะได้งานที่แบบว่าเพิ่มเงินอย่างมหัศจรรย์อย่างเช่นคนอื่นไม่มีใครมีโอเขาไม่ให้แต่เขาดันให้โอคุณคนเดียว เขาดันให้โอคุณคนเดียวโอที หรือคนอื่นไม่ได้ขึ้นเงินเดือนแต่มีคุณคนเดียวที่ได้ขึ้นเงินเดือน นะคะ มีคุณคนเดียวที่จะได้ขึ้นเงินเดือนแบบนี้เลยค่ะ สำหรับคนวันพุธคุณจะได้งานเพิ่มโดยมหัศจรรย์คุณจะได้เงินเพิ่มแบบมหัศจรรย์แต่ด้วยเป็นแบบฟุกๆทั้งนั้นเลยอะไรที่ตั้งใจก็ตั้งใจไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่เวลามันมามันจะมาแบบฟุกๆแล้วจะฟุกตลอดไป ไอ้ที่ตั้งใจบางทีอาจจะไม่ได้อะค่ะ แต่พออะไรที่ไม่ตั้งใจมันจะฟุกมาตลอดฟุกมาตลอดฟุกมาตลอด ให้สังเกตนะคะคนวันพุธเพราะคุณจะเป็นดวงที่ทุกอย่างต้องได้มาแบบฟลุกๆและไม่คาดฝันเท่านั้น และฟัง คนวันพุธ คุณจะเป็นคนที่มีเงินทวีคูณเข้าใจคำว่าทวีคูณไหม คนวันพุธอะค่ะจะไม่รวยแบบปึ้ง จะไม่เหมือนคนวันอาทิตย์จันทร์อังคาร คนวันพุธอะค่ะ จะรวยแบบ เป็นขั้นเป็นตอนแต่จะรวยเร็วมากเพราะจะได้แบบนี้ค่ะยกตัวอย่างเนาะ สมมุติว่าได้เงินหมื่นได้เงินพัน พอได้เงินหมื่น มันจะมีอะไรฟุกๆมาให้ได้แสน แล้วมันจะมีอะไรฟุกๆมาให้ได้ล้าน แต่มันจะไปเป็น step มันจะไม่โดดแบบฟุบเหมือนคนวันอังคารคนวันอังคารจะโดดฟุบนะคะโดดรวยเร็ว คือจะไปเลยแบบปุ้ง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 แต่คนวันพุธ จะได้มาแบบฟุกฟุก ทุกความฟุกจะเป็นขั้นบันได ทุกความฟุกจะเป็นขั้นบันไดอันนี้คนของคนวันพุธนะจ๊ะ สีของคนวันพุธยินดีด้วยค่ะท่านได้สีเดียวกันกับคนวันอังคาร ก็คือสีน้ำเงิน เวลาคุณที่เกิดวันพุธเห็น สีน้ำเงิน ให้คุณคลั่งไคล้ให้คุณรักให้คุณ โอ้แบบให้คุณแบบคืออะไรอ่ะ คุณต้องเชื่อให้ได้มากกว่าตาคุณเห็นนะคะเพราะตาคุณบางทีไม่ได้เรื่อง เห็นแต่อะไรแย่ๆเห็นอะไรแต่ลบๆเพราะฉะนั้นต้องเห็นอะไรได้มากกว่าที่ตาเห็นนะคะ เชื่อให้ได้มากกว่าที่ตาเปลือกนอกเห็น สีน้ำเงินจะเป็นสีที่ทำให้คุณน่ะได้ของฟุกบ่อยมากฟุกฟุกฟุกอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะซื้อโบสีน้ำเงินใส่หินสีน้ำเงิน มีเครื่องประดับสีน้ำเงิน ซื้อตะกร้าสีน้ำเงิน โซฟาสีน้ำเงิน หรืออะไรก็ได้ที่เป็นสีน้ำเงินให้คุณได้เห็นทุกวันแบบนี้ค่ะ คุณจะได้เรื่องฟุกฟุกบ่อยมากเพราะคนวันอื่นจะไม่ฟุกเท่าคุณ คนวันอื่นๆจะไม่ฟุกเท่าคนวันพุธนะคะคนวันพุธจะฟุกบ่อยมากจะมีเรื่องไม่คาดฝันในทางดีบ่อยมากต้องย้ำว่าในทางดีด้วยนะคะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการเงินทั้งหมด นะคะสีน้ำเงินนะคะเป็นสีที่จะทำให้คุณสำเร็จไวอ่ะทีนี้คนวันพฤหัสบ้าง